เอา บ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้อง อาจารย์ฉลองงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 งวดวันที่ 1 เมษายนของเพิ่นเลขวิ่งนี่เข้าบนเข้าล่างเด้อพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ล่างนี่เพิ่นเน้น 6 กับเข้า 6 เด้ เห็นบ่ ล่างนี่เข้า 6 เด้ เลขวิ่งสายวิ่งบ่ผิดหวังดอก ส่วนบนก็เข้า 6 คือกันนี่ อยู่หลักร้อย 6 อยู่หลักร้อยก็ได้นี่ เลขมันออก 687 นี่ เห็นบ่ เลขวิ่งนี่เข้าบนเข้าล่างเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้อง จับคู่บ่เข้า จับคู่บ่เข้า แต่ว่า 6 ของเพิ่นหลักร้อยก็เข้าเด้อพี่น้อง เห็นบ่ละ 6 นี่หลักร้อยก็เข้าอยู่นี่ เบิ่งเพิ่นเน้นนี่ 6043 เนาะพี่น้อง เอา บ่เข้าเอาใหม่พี่น้อง แก้มือใหม่ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนั่นเข้าบนเข้าล่างเด้พี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเด้ อ่ะ มาตามกันต่อพี่น้อง งวดวันที่ 16 เมษา 2568 เสียงดังวืนๆ พัดลมเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นฝนตกเด้ 16 เมษา งวดนี้เพิ่นบ่แยกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่แยก เพิ่นให้เป็นบนล่างเลย เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นเขียนงงเนาะพี่น้อง ต้องเขียนบอก เพราะว่าของอาจารย์เพิ่น เพิ่นสิมีอันลาวให้นำนะ เพิ่นมีลาวให้มานำนะ ก็เลยเขียนว่า รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเขียนนะ เพราะว่าเพิ่นมีลาวพัฒนานำ วิ่งบนล่าง วิ่ง งวดนี้บ่แยกให้เป็นบนล่างได้ 0 วิ่ง 0 กับ 5 เด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแล่นเฮานี่อย่าพลาดเด็ดขาด เพิ่นเน้นให้ที่ 0 เด่น 0 เด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแล่น อย่าพลาด เข้าทุกงวดไม่เคยพลาด สีกระมัด จับคู่ 05 04 มีเบิ้ลพร้อมพี่น้อง 55 45 เลขพี่เลขน้องนี่มา มีแต่เลขพี่เลขน้องเนาะพี่น้องเนาะ 32 21 87 อยู่นี่ แต่เลขพี่เลขน้อง 53 43 แล้วก็ 44 โอ้ มีเลขเบิ้ล มีเลขเบิ้ลจักคู่นี่ บนล่าง บนล่างเจ็ดคู่เด้อพี่น้องเด้อ บนล่างเจ็ดคู่ พี่น้องบ่ต้องว่าหลาย เพิ่นมีตัวเน้นให้ ทีนี้มาเบิ่งเลขสามตัวบัดนี้ เลขสามตัว 505 505 604 604 705 705 นี่เลขสามตัวพี่น้อง มีสามคู่สามหาง พี่น้องเฮามาเบิ่งตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นเด่นให้บาดนี้ 05 04 พี่น้องอย่าลืมกลับนำเด้อ กลับด้วย พี่น้องลายตาบ่ บ่ลายตาเนาะ ขีดเส้นได้จักหน่อย ตัวเน้นก็วงกลมอยู่ดอก ตัวเน้นก็วงกลมอยู่ดอก ตัวเพิ่นเน้นให้ 53 43 นี่ เป็น โอ้ หมดแล้วตัวนี้ 53 43 นี่สิแม่นเป็นตัวกันตัวรองบ่พี่น้อง เพิ่นกลมให้นำเด้ แต่ว่าวงกลมคนละสี เดี๋ยวสิเบิ่งแล้ว เอาเพิ่นกลมก็กลมนำเพิ่น สิเป็นตัวกันตัวรองล่ะพี่น้อง ตัวเน้นก็ 05 04 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ โอ้ย พันได้ใส่โลโก้อยู่ พันได้ใส่ชื่อ FC สิว่าของผู้ใด เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ของอาจารย์ฉลอง มาละที่ FC รอคอย ถามกันหลาย วิ่ง 0 กับ 5 เน้น 0 ส่วนจับคู่ก็ 05 04 55 45 53 43 แล้วก็ 44 เน้นที่ 05 04 ส่วนเลขสามตัวนี่คือ 505 604 705 ได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านได้ หรือว่าสิแคปเอาลายมือของอาจารย์เพิ่นนี่ก็ได้พี่น้องเฮา โจไว้โดนๆ ให้ FC เพิ่นแคปหน้าจอ เอาตามนั้นครับผม เอาขอบคุณขอบคุณพ่อ เอ้ย อาจารย์หลายๆ แบ่งปันแนวทาง ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมาน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันหลังสงกรานต์นี่ วันที่ 16 เอาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม